ทำมันทำข้าวโพด ทำทุกอย่างที่ว่าทำนะสับเปลี่ยนไปเป็นพืชไร่อะเพราะว่าพื้นที่เราเหมาะ ทำนาไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นผลสำเร็จ นะคะก็ล้มลุกคลุกคลานทำแบบเนี้ยมานาน นะคะหลายปีจนมี อ่าโรงงานน้ำตาลมาเปิดก็เห็นว่าอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลเลยนะคะก็เลยมา หันมาปลูก ที่แรกเราก็ปลูกเล็กน้อยๆก่อนนะคะอ่าสิบไร่ห้าไร่สิบไร่ก่อนทีนี้ก็เลยมาขยาย พอมีทุนแล้วขยายเพราะว่าต้นทุนของการทำอ้อยมันเยอะ ต้นทุนจะสูงอยู่ ก็เลยมาทำอ้อยเป็นหลัก ในพืชไร่จนถึงปัจจุบัน ก็หลายๆพื้นที่ไปดูงานมานะคะก็เราก็ทำตามได้บ้างไม่ได้มั่งมันเหมาะกับตามพื้นที่สภาพอากาศนะคะของเขามี อ่า มีแหล่งน้ำหรือมีคลองชลประทานแต่ของเราห่างไกลนะคะจากแม่น้ำหรือคลองชลประทาน มา เยอะแล้วกันทีนี้เราก็ต้องมาปรับ เปลี่ยนหมุนเวียนโดย ใช้น้ำฝนเป็นหลักนะคะแล้วก็ พอมีงบประมาณหรือมี จากโรงงานนะคะมาส่งเสริมการการอะไรทำพวกตอกบ่อบาดาลน้ำหยดแล้วก็หันมาตรงนี้แต่ก็เป็นเป็นบางพื้นที่ที่ออกนะคะบางไร่ก็ไม่ออกบางแปลงก็ทำตรงนี้ก็จะได้ผลผลิตเพิ่ม พันธุ์อ้อยนะคะก่อนก็พันธุ์อ้อยอะไรก็ได้ใช่ไหมตอนที่ประเดิมที่ปลูกใหม่ๆนะคะก็ทดสอบมาก็บางทีพันธุ์ อ่า มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์ที่ที่ไม่เหมาะกับพื้นที่ก็มีนะคะทีนี้ก็มาได้สายพันธุ์ใหม่คือขอนแก่นนะคะขอนแก่นสาม พกตองหนึ่งนะคะมาพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดอะไรเนี่ยที่พันธุ์ใหม่ๆนะคะเราพยายามค้นหาสายพันธุ์ใหม่ๆที่ทางโรงงานเขาส่งเสริมหรือทางเกษตรนะคะ พืชไร่ แล้วก็หา ว่าพันธุ์อะไรใหม่ๆที่ดีตอนนี้เราก็เอาพันธุ์ภูเขียวนะคะที่มาปลูกทดลองอีกว่าจะเป็นสายพันธุ์เหมาะกับพื้นที่ แถบบ้านเราหรือเปล่านะคะก็ลองลองดู เทคโนโลยีที่ใหม่ที่นำมาใช้นะคะก็ระเบิดดินดานนะคะระเบิดดินดานเพื่อให้เอซับซึมเก็บน้ำอ้อยจะได้อยู่หลายๆตอนะคะแล้วก็เตรียมดินให้ดีแล้วก็ปลูกนะคะแล้วก็เดินสายน้ำหยดระบบน้ำหยดนะคะก็ดิฉันก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะคะแทนพลังงานไฟฟ้า จะช่วยประหยัดนะคะจะช่วยประหยัด พลังงาน นะคะลดต้นทุนได้เยอะนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่ใหม่ๆเอามาใช้ก็โรตารี่ตีดินนะคะสำหรับตีดินกำจัดวัชพืช ไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะคะแล้วก็พออ้อยโตสักประมาณ สองถึงสามเดือนนะคะเราก็ใช้ฉีดบำรุงด้วยโดรนเกษตรนะคะอ่าเราก็มีการต่อยอดนะคะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่มาประยุกต์ใช้ในเกษตรกรของเราเพื่อจะปลอดภัยกับชีวิต จากเราปลูกอ้อยจากเก้าไร่สิบไร่ก็กลายเป็นปัจจุบันนะคะถึงสองร้อยไร่นะคะเพราะเราก็จะขยายเพิ่ม ปลูกไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มีเงินนะคะสามารถซื้อเครื่องจักรนะคะประเภทสิบล้อเพิ่มนะคะรถไถ นะคะเพิ่มแล้วก็ โดรนการเกษตรนะคะที่ลูกจบไปถึงปริญญาก็เอามาดูงานตรงนี้ว่ามันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็สามารถทำต่อยอดได้พัฒนาการไปเรื่อยๆในฐานะเป็นประธานแปลงใหญ่อ้อยหรือ อีกฐานะหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็มีการประชุมทุกเดือนนะคะแล้วก็แนะนำนะคะชาวบ้านที่ปลูกมันหรือข้าวโพดหรือปลูกพืชต่างๆที่ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะดิฉันก็แนะนำว่าให้ดูนะคะดิฉันเป็นตัวอย่างว่า ปลูกอ้อยสินะคะอ้อยแค่แขนแค่ศอกมันก็ได้เงินนะคะก็สามารถ ช่วยเหลือนะคะคนที่ข้างเคียงอยากปลูกอ้อยนะคะก็ให้คำแนะนำเขาแล้วเขาก็มาปลูกแล้วก็นำตัวอย่างจากที่เราทำเกษตรตัวนี้นะคะอย่างน้ำหยดเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเขาก็มาสอบถามแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมไปให้กับเกษตรกรที่สนใจปลูกอ้อยได้ค่ะ แปลงเรา มีมาตรฐานการผลิตอ้อยและน้ำตาลอย่างยั่งยืน มีที่ดินแหล่งน้ำคนงานไม่ผิดกฎหมาย ตัดสด ลดมลพิษและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็แนะนำนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะให้มาไม่ให้เผานะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะให้ชาวบ้านทราบด้วยนะคะ จากประสบการณ์ที่เราไปศึกษาดูงานจากจังหวัดต่างๆที่ไปมาเราก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาทดลองใช้นะที่แรกก็ห้าไร่สิบไร่ก่อนพอได้ผลผลิตดีเราก็ขยายต่อเพิ่มเพิ่มขึ้นจนเป็นปัจจุบันนี้ตอนนี้ดิฉันก็ว่าดิฉันน่ะสำเร็จสูงสุดนะคะพอมีเงินมีเงินมีทองใช้ฐานะก็ดีขึ้นจากไม่มีอะไรเลย